สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหม พบกับพี่หมอ ZynZiar นะคะ กับดวงเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีกรกฎเนาะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทย แล้วก็แบบสากลเลยนะ แบบสากลจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึง ยี่สิบ กรกฎาคม ส่วนแบบไทยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหานะ อ่า หรือว่าถ้าใครถนัดดูแบบลัคนาราศีเนาะ ตามเวลาเกิดอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถดูได้นะคะ เอาที่ตรงกับเรื่องราวของตัวเองเป็นหลักนะ ถ้ามันไม่ตรงอาจจะต้องขยับไปราศีข้างกันนะคะ อ่า เรามาดูกันดีกว่าเนาะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เดือนพฤศจิกาเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ ไพ่แบบอยากออกมา เออ ไหนดูซิ อ่า ไพ่หลักประจำเดือนได้ไพ่ อ่า ราชาไม้นะคะ ไพ่ขยายได้ไพ่สองเหรียญ อ่า แปดดาบ แล้วก็เด็กถ้วย โอเค เอ่อ ชาวราศีกรกฎคะ ไพ่หลักประจำเดือนเนี่ย ได้ไพ่ราชาไม้ ราชาไม้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ การคิดการวางแผน จะเป็นช่วงที่เรารู้สึกมี passion มีไฟ อยากจะทำอะไรเป็นพิเศษ รู้สึกแบบ อาจจะอยู่ไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางคน อ่า แต่ว่าพอมาดูไพ่ขยายข้างที่แบบเป็นสองเหรียญ อ่า แล้วก็มีเด็กถ้วยเนี่ย มองว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเรื่องของการปรับสมดุลค่ะ คือมีความเป็นไปได้ว่าเราจะวุ่นวาย เราจะมีเรื่องยุ่งๆ เราจะมีเรื่องไม่สบายใจ หรือเราจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องแบบจัดการ มันจะเป็นการปรับตัว ปรับเวลา ปรับอะไรสักอย่างเพื่อให้เข้าสู่ภาวะสมดุล ภาวะปกติ สำหรับใครที่โหมงานหนักนะคะ เดือนนี้ต้องใส่ใจสุขภาพตัวเองด้วยนะ อ่ะ มีเกณฑ์สุขภาพไม่ดีนะคะ จากการที่เราแบบ โหมงานหนัก อืม ไพ่แปดดาบออกมาพูดถึงเรื่องคิดมากภายในใจด้วยนะ ก็เป็นไปได้ค่ะ ว่าอาจจะ มีเรื่องที่ทำให้เราคิดมาก หรือว่าเราไปรับรู้ข่าวสารที่ไม่ดีเข้า แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะ เรามีสองเหรียญเข้ามาเพื่อปรับสมดุลให้กับตัวเอง อ่า เพื่อแบบหาทางออกกับสิ่งสิ่งนี้ เพราะว่าไพ่ราชาไม้เป็นไพ่ที่จะ ไม่นั่งงอมืองอเท้าอยู่เฉยๆ หรือว่าคอยแบบคิดมากปล่อยให้ปัญหานั้น เป็นไปโดยไม่ได้แก้ แต่เขาจะคิดหาทางลงมือทำ คิดหาทางแก้ไขปัญหา ต่อสู้กับปัญหานั้นจนผ่านพ้นไปได้ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า ต่อไปเรามาดูเรื่องการงานการเรียนค่ะ การงานการเรียนเป็นยังไงบ้าง อืม อ่า ได้ไพ่ The Hierophant ได้ไพ่ อ่า คิงดาบ แล้วก็ได้ไพ่แปดถ้วย พี่หมอมองว่าการงานการเรียนเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นช่วงเหนื่อยๆค่ะ อาจจะเป็นช่วงของการเตรียมตัวสอบ เป็นสายอาชีพเนาะ บางคนอาจจะสอบข้าราชการ อ่า หรือแบบเตรียมยื่น ซีต่างๆ เพื่อเลื่อนขั้น หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายไปสถานที่ไกลจากบ้าน ไกลจากคนรัก อ่า มันจะเป็นในกรณีแบบนั้นนะคะ ส่วนถ้าไม่ใช่เนี่ย ก็มองว่างานช่วงนี้จะเป็นช่วงเบื่อหน่ายสำหรับเราแหละ เราจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายเจ้านาย เบื่อหน่ายเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้ชาย ที่เขาพูดจาไม่ค่อยจะเข้าหูเราเท่าไหร่ จนแบบ อยากจะเบื่อหน้าหนี บางคนอาจจะถึงขั้นแบบว่าอยากลาออกจากตรงนี้ เพราะงานมันหนักงานมันเหนื่อย อืม ถ้าในกรณีสอบเนี่ยถามว่าเราจะผ่านไหม โอกาสผ่านมีค่ะ แต่ว่าต้องพยายามค่อนข้างมากนะคะ คือไพ่ไม่ได้บอกว่าจะผ่านฉลุย แต่ว่ารางวัลที่ได้เนี่ย คิงไม้กับคิงดาบเนี่ย เป็นรางวัลที่ได้จากการพยายามเท่านั้นนะ อืม พยายามเยอะก็จะสมหวัง แต่ถ้าบางคนที่ไม่ได้จะสอบเนาะ ก็จะเป็นที่แม่หมอพูดว่าเออเราจะรู้สึกเบื่อเบื่องาน เบื่อเบื่อคน อยากจะลาออก อยากจะลาไปพัก จริงๆคำแนะนำเราสามารถลาไปพักผ่อนกายาได้นะคะ พักผ่อนกาย พักผ่อนจิตใจ ทุกอย่างดีขึ้น แล้วเราก็ค่อยมาลุยกันใหม่ ไพ่พระขึ้นเนี่ย บางคนอาจจะถึงขั้นอยากหนีไปบวชเลยก็ได้นะ แบบ โอ้ย อยากไปวิปัสสนากรรมฐานปลงโลกอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ อ่า เรามาดูกันนะคะว่าถ้ายื่นงานใหม่สำหรับสายที่รองานใหม่เนาะ จะได้ไหมเอ่ย อ่า ได้ไพ่สิบเหรียญ ได้ไพ่เด็กถ้วย แล้วก็ได้ไพ่ เอ่อ หกดาบ มองว่าถ้ายื่นงานไกลบ้านจะได้ค่ะ งานที่เกี่ยวกับการเงิน การส่งออก การแลกเปลี่ยน เซลล์ อ่า มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่งานอย่างที่พี่หมอว่ามาเนี่ย มีโอกาสที่จะเรียกไปสัมภาษณ์ค่ะ แล้วเป็นแคนดิเดตที่เข้าตาคนสัมภาษณ์ อ่า มีโอกาสได้งานเช่นกันค่ะ แต่เหมือนไพ่ขึ้นว่าลึกๆอ่ะ เราจะได้งานที่เราแบบ ไม่อยากได้นะ หรืออยากได้แต่มันจะมีแต่มา เช่นอยากได้แต่เงินเดือนไม่โอ อยากได้แต่อยู่ไกลเกินไป อยากได้แต่อะไรสักอย่าง ประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการเงินกัน การเงิน ชาวราศีกรกฎค่ะ ได้ไพ่แปดเหรียญ อุ้ยไพ่ดีอะเนี่ย อ่ <laughs> แต่ว่าไพ่คู่ขึ้นมาคือห้าเหรียญนะ แล้วก็ได้ไพ่แปดถ้วย โอเค เอ่อ พี่หมอรู้สึกว่าเรื่องการเงินเนี่ย คือต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎเนี่ย เดือนนี้จะมั่นคงกับการเงินพอสมควรค่ะ คือมันจะไม่ถึงกับขาดสนไม่มีใช้หรือเป็นหนี้ หมายถึงแบบสร้างหนี้เพิ่มอะไรอย่างนี้นะ ไม่นับหนี้ที่มีอยู่ แต่ว่าเดือนนี้ให้ระวังค่ะ จะมีเกณฑ์เสียตังไปกับการถูกหยิบยืม เสียตังไปกับความสงสาร หรือเสียตังไปกับเรื่องที่เราไม่อยากจะจ่าย อาจจะต้องจ่ายเงินเพื่อเป็นงานเข้าสังคมประมาณนั้นนะ อาจจะเป็นช่วงที่เราเสียตังกับจุดนี้ไปค่อนข้างพอสมควรค่ะ อาจจะต้องดู ดูรายจ่ายดีๆ แต่โดยรวมก็คือไพ่เป็นแปดเหรียญและคิงไม้เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ อ่า เราไปดูโชคลาภกันดีกว่า โชคลาภเป็นยังไงกันบ้างคะ โอ้แบบช่วงนี้ไพ่แบบอยากออกมาโลดแล่นหลุดมือบ่อยมากเลย อ่า ได้เดอะซัน ได้ เก้าดาบ แล้วก็ได้เจ็ดดาบ โอเค มีเกณฑ์ค่ะ ใครที่อยากเสี่ยงโชคนะคะ แนะนำให้ซื้อเลขที่เราเคยผิดหวัง เลขจากความเสียใจ เลขที่เราเคยว่าจะเก็งแล้วมันพลาด เลขที่แบบ ไม่ได้ซื้ออ่ะ เออ จะซื้อให้ลองเสี่ยงโชคจากเลขเหล่านี้นะคะ แต่แม่หมอก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นเยอะนะ คือเล่นเอาพอขำๆก็พอค่ะ เพราะว่าแบบไพ่มันยังไม่ขึ้นว่าปังว้าวขนาดนั้น อ่า ก็ลองไปดูเนาะ เลขจากความผิดพลาด เลขจากความผิดหวัง เลขจากความเสียใจ เลขที่เคยเก็งเราไม่ซื้ออย่างเงี้ย อ่า ลองดูนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของความรัก อ่า ชาวราศีกรกฎค่ะ ความรักเป็นยังไงกันบ้าง โห เปิดมาก็แฮงแมนเลยเหรอ อันนี้เป็นดวงของคนโสดก่อนนะ อ่า The Fool โอ้ มาขึ้นกันอย่างนี้ คู่กันอย่างนี้ไม่ดีเลย The Magician โอ้โห ชาวราศีกรกฎค่ะ ต้องบอกว่าคนโสดเนี่ย มีเกณฑ์มากๆที่จะเจอคนเจ้าชู้ เออแบบฟันธงเลยเจ้าชู้ ขี้โกหก รักสนุก มีพันธะผูกพัน คือต้องระวังนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอพอสมควร เอ่อ ตอนที่เจอเขาจะเป็นคนแบบฟีลพูดเก่ง พูดดี โปรไฟล์ดี มีคำพูดที่แบบลูกล่อลูกชน เราอาจจะหวั่นไหวไปกับเขานะ แต่แบบ พอหวั่นไหวไปสักพักอะ เราก็จะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ มันมีอะไรบางอย่าง หรืออีกในกรณีหนึ่งค่ะ อาจจะเป็นตัวเราเองนะคะ ชาวราศีกรกฎ เดือนนี้เราจะมีความเป็นสาวขี้เล่น หนุ่มขี้เล่น friendly ขี้เหงา อ่า คุยหลายคน แต่ก็ไม่พร้อมจริงจังกับใครเลย ก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าไพ่สี่ใบเนี่ยขึ้นเกี่ยวกับ แบบนี้แบบตรงตัวมากเลยอ่ะ มันมาอยู่ด้วยกัน เคสนี้พี่หมอจะไม่เปิดเพิ่มนะ เพราะว่ามันยังไม่มีแบบ จุดประเด็นที่เราต้องเปิดเช็คต่อว่าจะเป็นยังไงต่อ เพราะดูเหมือนกับเราก็ยังไม่พร้อมจริงจังกับใคร แล้วก็ไม่มีใครที่ดูจะพัฒนาเข้ามาเป็นคนคุยหรือเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังได้นะ อ่ะต่อไปเป็นความสัมพันธ์คนคุยไม่ชัดเจนค่ะ ได้ The Devil ห้าไม้ แล้วก็เจ็ดเหรียญ อาจต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะมีส่วนน้อยค่ะที่หลุดโผล่มาจากเมื่อกี้ที่แบบมันหลุดมาเป็นคนคุยกัน แต่มันส่วนน้อยมากๆเลยนะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่แม่หมอเพิ่งกล่าวไปหรือว่า คนคนคุยกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ มีเกณฑ์ค่ะที่เดือนนี้เราจะทะเลาะกัน เพราะว่าความสัมพันธ์มันอาจจะพบว่ามันไม่ได้เป็นเราสองคน มันอาจจะสองสามสี่ หรือมันอาจจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์มาถึงจุดที่อาจจะหมดความลุ่มหลงดีกว่า เออ มันก็เลยเข้าสู่แบบช่วง toxic relationship ซึ่งด้วยความเรามีเจ็ดเหรียญแล้วก็คิงไม้เนาะ เราก็อาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ จะเป็นไปในทางไหน เราจะพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์นี้ ว่าควรตัดหรือว่าควรไปต่อนะคะ สำหรับคนคุยไม่ชัดเจนนะ ให้ระวังเรื่องการมีปากมีเสียงกันด้วยนะคะ มีเกณฑ์จะทะเลาะกันนะ อ่า เดี๋ยวเราเปิดเช็คความรู้สึกเขากับเรากันเนาะ อืม ถึงแม้ว่ามันจะชัดขนาดนี้ แต่ว่าเราก็ต้องเช็คเนาะ เผื่อมันจะมีแบบ ดีเทลนั่นนี่นู่นเข้ามา ไหนดูสิ อืม โอเคค่ะ เออ ถ้ามองจากฝั่งเขาอ่ะ เขายังไม่พร้อมปล่อยมือเรานะ คือเขาก็อยาก คีปความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้จริงจังขนาดนั้น อ่า ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ ว่าทางฝั่งเขาเนี่ยแหละ อาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่ง แต่เอาจริงๆฝั่งเราก็เหมือนจะมีนะ มันเหมือนต่างคนต่างมีทั้งคู่เลยอะ เอาจริงๆ เออ ฝั่งเรารู้ ฝั่งเราอะตีไปก่อนว่าเราอะ อาจจะมีคนเข้ามาเช่นกัน แต่เราก็ยังไม่ได้ถึงกับจะไปกับเขา คือเราก็ยังมองความเป็นไปได้อยู่ว่า เออ เราจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หรือเราจะเลือก move on จากความสัมพันธ์นี้ หรืออีกในหนึ่งคือไม่ อาจจะไม่มีฝั่งเราก็ได้อะ แต่ว่าเราไปรับรู้ว่าเขาอะมี ซึ่งเนี่ยมันก็จะเกิดการหยุมหัวกัน การคุยกัน แต่ว่าแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์เดือนนี้น่าจะยังไม่แยกกันขาดนะคะ มันจะยังมีการดึงกันในความสัมพันธ์อยู่นะ เพราะว่า ทั้งคู่เนี่ยมีความยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ อ่า แต่ก็ไม่ได้อยากคอมมิตเมนต์ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า บทสรุปจะเป็นยังไงบ้าง อืม อ่ามีความเป็นไปได้ค่ะว่าฝั่งที่เด็ดขาด <laughs> มันอาจจะเป็นฝั่งเรา คือเราจะไม่เด็ดขาดแบบ ตัดขาดหรอก แต่เราจะมีความรู้สึกว่าเราจะกลับมารักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ เราจะไม่ตัดเขา แต่จะเป็นแบบค่อยๆห่างกันออกมา แต่ยังคีปกันไว้ในความสัมพันธ์อยู่ คือลูกดวงอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยยังไงอ่ะพี่หมออะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นฟีลเหมือนเรารู้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้ แล้วเราก็จะแบบ ไม่ได้พร้อมปล่อย แต่ก็อ่าโอเค เราต้องห่างออกมานะ เพื่อมารักตัวเอง แต่แบบเออถ้าเขาทักมาคุยชวนเจอกินข้าวอะไรเราก็คุยได้ จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อ่ะต่อไปความสัมพันธ์คนมีคู่ค่ะ อ่าห้าดาบ เด็กเด็กดาบ แล้วก็ The Star สำหรับคนมีคู่นะคะ พี่หมอมองว่าก่อนหน้านี้ถ้าเคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกันมานะสำหรับเคสแรกก็คือแบบทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกันมีปัญหากัน ช่วงแบบห่างเหินทางความรู้สึก เดี๋ยวมันจะเป็นช่วงที่กลับมาคืนดีกันค่ะ อันนี้สำหรับเคสแรกนะก็คือแบบจะกลับมาคืนดีกัน อ่าแต่ แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนไม่ได้คืนดีเต็มร้อยมันเหมือนเป็นการซุกปัญหาไว้ใต้พรมมากกว่า หรืออาจจะเป็นเราเองนี่แหละที่แบบปลงกับปัญหานี้แล้วเหมือนกับ เออไม่ต้องคืนดีหรอกช่างมันเถอะเดี๋ยวฉันหายเอง ปล่อยๆไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเคสที่สองนะคะมีความเป็นไปได้ค่ะสำหรับบางคู่ อ่าอันนี้ต้องบอกว่าในแง่ร้ายสุดๆเลยนะก็คือมันอาจจะมีการห่างกันในความสัมพันธ์นี้ ห่างกันในเวอร์ชั่นแบบ เหมือนแยกกันอยู่อะค่ะอ่ามีความเป็นไปได้แต่ว่ามันมันเป็นส่วนน้อยนะถ้าใครมีเคสนี้เนี่ยแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวกับพี่หมอดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเคสละเอียดอ่อนเนาะแต่รวมๆก็คือมันจะเข้าสู่ช่วงที่ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาก็จะกลับมาคืนดีกลับมารีทรีตกันค่ะ หรืออาจจะเป็นเราเองนี่แหละที่ปลงงอนเองกดเองหายเองแต่รวมๆก็คือปัญหาพวกนี้มันจะคลี่คลายไปค่ะ อ่าเดี๋ยวเปิดเช็คเขากับเราหน่อยเนาะ อืม ถ้าฝั่งเขานะพี่หมอคิดว่าเขาอะอยากมาง้อนะเขายังรักเราอยู่นะถ้าดูจากไพ่อะคือเขามี passion คือถ้าอยู่ไกลกันอย่างเงี้ยเขาก็อยากเดินทางมาหาหรือถ้ามาไม่ได้เขาก็อยากทำอะไรสักอย่างที่ให้เรารู้สึกว่า เออเรายังไม่ได้ไปไหนเขายังมีเรา บางคนมีแฟนเป็นคนต่างชาติหรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นฝั่งเราอะค่ะเราจะมีความงอนๆน้อยๆไม่ค่อยอยากติดต่อแหละฟิน feel แบบอินดี้อยากอยู่คนเดียวอย่ามายุ่งกับฉันเดี๋ยวฉันงอนเองโกรธเองหายเอง เออถ้าดูจากไพ่อะเขา อยากมาง้อเรานะดังนั้นเราอาจจะต้องลดความเป็นเจ็ดไม้ลงเจ็ดไม้คือแบบทิฐิอะงอนไม่อยากอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องลดตรงนี้ลงนะคะ เพราะว่าดูอีกฝั่งเขาแบบอยากง้อจริงจังมากนะเนี่ย อยากมาหา เออ อยากทำนั่นทำนี่ อยากมอบความรักให้ แต่มันอาจจะสลับกันได้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ อาจจะเป็นเราเองก็ได้ที่แบบอยากไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ย อยากไปง้อเขา อ่า เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันนะคะ เห็นไหม มีหกถ้วยขึ้น เนี่ยดูเด็กไม้อีก เนี่ย เอาบอกเลยค่ะว่าเดือนนี้นะคะ ปัญหาต่างๆ พ่อแง่แม่งอนทั้งหลายนะ มันจะจบลงค่ะ มันจะกลับมารักกันเหมือนเดิม บางคนวางแผนที่จะมีลูกด้วยนะเนี่ย เออ ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รับบุตรค่ะ มีบุตรสมใจ อืม บางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้พาไปเปิดตัวนะ หรืออาจจะได้ไปคุยเรื่องพิธีมั่นหมายค่ะ หรืออะไรที่มันจริงจังมากขึ้นไปอีกเนาะ ถือว่าความสัมพันธ์คนมีคู่ของชาวราศีกรกฎดีมากเลยนะคะ ไพ่แบบน่ารักมากเลย ปัญหาอะไรต่างๆก็จะคลี่คลายไปนะ เอ่อ ถ้าคำแนะนำนะคะ ถ้ามีโอกาสลองพากันแวะไปทำบุญดูนะ ทำบุญเสริมดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ต้องถึงกับไปมูก็ได้ แต่ว่าแบบแค่ทำบุญร่วมกันใส่บาตรตอนเช้าอะไรอย่างงี้ก็พอแล้ว อ่า จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงภาพรวมทั้งหมดของชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายนนะ อ่า เดี๋ยวแม่หมอจะพูดปิดสรุปไพ่ให้นะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ย ไพ่หลักประจำเดือนนี้ได้ไพ่ราชาไม้ ราชาไม้เนี่ยเป็นไพ่ของธาตุไฟ ดังนั้นราศีที่จะมีอิทธิพลกับชาวกรกฎในเดือนนี้นะ ก็จะมีสิงห์เมษธนูค่ะ ด้วยความชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นธาตุน้ำ แล้วก็ราศีกรกฎเนี่ยจะมีความอ่อนไหว เป็นธาตุที่อ่อนไหวที่สุดแล้วนะ สำหรับแม่หมอ ก็เลยต้องระวังความหวั่นไหวของเรานิดนึงนะคะ เราอาจจะเผลออารมณ์สวิงใส่คนรอบข้างได้ อ่ะ เราต้องระวังตรงนี้ไว้นะ เพราะว่าแบบมันมีธาตุไฟไง ความใจร้อนขึ้นมาด้วย แล้วก็ไพ่ราชาไม้เนี่ย จริงๆมันคือไพ่ของคนที่คิดวางแผน คิดว่าจะทำอะไรต่อ อ่ะ คิดไปข้างหน้าเนาะ เอ่อ พอมองจากไพ่รวมๆที่เห็นเนี่ย อาจจะหมายถึงว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการวางแผนค่ะ หรือการปรับสมดุลให้กับตัวเองนะ อ่า เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ให้กำลังใจนะคะ มันจะเป็นกำลังใจหรือคำแนะนำก็ได้นะ ชาวราศีกรกฎได้ไพ่สดชื่นแจ่มใสค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นซับไว้ให้นะ เธอคว้าจับความเบาสบายของชีวิต และแบ่งปันความร่าเริงสดใสกับผู้อื่นเสมอ เธอมองโลกด้วยสายตาที่บริสุทธิ์ราวกับเด็กที่เห็นทุกสิ่ง เป็นเช่นเกมที่สนุกสนาน วันนี้ฉันจะรักษารอยยิ้มไว้เสมอ เพราะฉันรู้ว่าทุกสิ่งนั้นน่าอัศจรรย์ อุปสรรคคือบททดสอบความสามารถ และความทุกข์เป็นสิ่งที่ฉันต้องไม่รับเข้ามา อ่า พี่หมอคิดว่ามันคือการให้กำลังใจนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเดือนนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ยเต็มไปด้วยความท้าทายค่ะ เต็มไปด้วยบทพิสูจน์ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องสอบ ที่มีเรื่องท้าทายเข้ามา เรื่องความรักที่อาจจะมีคนหลากหลายรูปแบบเข้ามาเนาะหรือแม้กระทั่งคู่รักเองที่ อาจจะต้องผ่านจุดทะเลาะกัน ดังนั้นไพ่ก็เลยอยากให้กำลังใจนะคะว่า เราเนี่ยจะต้องมีความมองโลกในแง่ดีอ่าเพื่อที่เราจะสามารถยิ้มให้กับตัวเองได้ในทุกๆวันนะคะ จริงๆอุปสรรคมากมายอะบางครั้งมันไม่ได้ยากแต่ว่าเราอะไม่มีกำลังใจไงเราก็จะรู้สึกว่ามันยาก แค่เรามีกำลังใจให้กับตัวเองอะแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยบางปัญหา มันง่ายนิดเดียวเองนะ อ่ะมันก็มีนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่อ่าอาหารนำโชคประจำเดือนพฤศจิกาให้นะ อ่ามาบ่อยนะเนี่ยอันนี้เนี่ย ไหนดูซิ อืม อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งโอเค อ่าอาหารนำโชคของชาวราศีกรกฎนะคะเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็จะมี เคบับนะคะเออนกดวงน่าจะงงว่าทำไมเคบับหน้าตาอย่างนี้คือมันเป็น feel เหมือนเคบับของตุรกีอ่ะเออถ้าพี่หมอจำไม่ผิดนะแต่ว่า เท่าที่พี่หมอไป research มามันคือประเภทของเคบับนะคะ อ่าแล้วก็มีไอศครีมค่ะไอศครีมเน้นสีขาวเป็นหลักไอศครีมนมหรือสีอ่อนอย่างวานิลาก็ได้ค่ะไอศครีมกะทิ แล้วก็ โดนัทค่ะอ่า อาหารนำโชคประจำเดือนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะแต่ว่าเรื่องไอศครีมกับโดนัทเนี่ยอาจจะต้องกินในปริมาณที่จำกัดนะคะเดี๋ยวน้ำตาลมันจะเยอะเกินไปเนาะ เอาละค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงภาพรวมเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีกรกฎลืมขอใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยนะคะอยากดูเรื่องอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย